นะครับ นะสิบห้าเนี่ย ไม่ใช่รอบเดียวนะครับ ส่วน legends ตัวนี้แปลว่าตำนานนะลูกตำนาน ตำนานนี่ไม่ใช่ว่า จำแป๊บเดียว นะครับอย่าแปลว่าหล่อนอยู่ในเตียงนะครับเพราะถ้าแปลตามศัพท์ชีเขาไปมุดใต้เตียงอะไรทั้งสิ้นนะครับ
มาเรียนกันต่อหน้า เจ็ดสิบหก นะครับ หนังสือ Upbeat หก ยังเป็นเรื่องอาหารอยู่เหมือนเดิมนะครับ นั่นก็คือข้อที่ หนึ่ง เอ ก็บอกว่า read the list ให้อ่าน list ดังต่อไปนี้นะครับ Can you add to them คุณสามารถที่จะเพิ่มรายการอะไรลงไปบ้างหรือไม่ Which of these do you eat every day อะไรต่อไปนี้นะครับที่คุณรับประทานทุกวัน Which is your favorite or least uh, favorite อะไรเป็นสิ่งที่คุณชอบมากที่สุดหรือชอบน้อยที่สุด ก็แบ่งเป็นหัวเรื่องต่างๆ เช่น หัวเรื่องเนื้อและก็สัตว์ปีก poultry ก็คือมีเนื้อวัวนะครับ beef เนื้อวัว veal นะครับ เนื้อลูกวัว lamb เนื้อแกะ chicken เนื้อไก่ นี่ประเภทเนื้อแล้วก็สัตว์ปีก ประเภทปลานะครับ ก็มีปลาทูน่า ปลาแซลมอน ปลาคอดแล้วก็แล้วก็ปลาซอลส์นะครับ ประเภทอาหารทะเลนะครับ ก็มี oyster นะครับ ก็คือหอย mussel นะครับ หอยแมงภู่นะครับ shrimp กุ้งนะครับ squid ปลาหมึก octopus ก็ปลาหมึก ประเภทผักนะครับ vegetable ก็มี cauliflower นะครับกะหล่ำดอกนะครับ aubergine นะครับมะเขือยาว cabbage นะครับกะหล่ำปลี bean ถั่ว pea ก็ถั่ว ประเภทเห็ดนะครับก็มี leek นะครับ leek นี่ก็คือพวกกระเทียมหอมนะครับนะ onion หัวหอมนะครับ tomato มะเขือเทศนะครับแครอทแล้วก็ lentil นะครับ lentil นี่ก็คือเป็นถั่วชนิดหนึ่งนะครับ ถั่ว lentil ประเภทนมนะครับนะ dairy นะครับก็คือ milk นมชีส เนยแข็งโยเกิร์ตนะครับ egg ไข่นะครับก็ถือว่าอยู่ในประเภทนมแล้วก็ butter เนย ประเภทผลไม้นะครับ ผมก็จะมี olive นะครับ น้ำมันมะกอก หรือลูกมะกอก pear นะครับ ลูกแพรนะครับ หรือลูกสาลี่เมลอนนะครับ แตงโม grape องุ่น pineapple สับปะรดเลมอนมะนาวอะโวคาโด ผลไม้กีวี แล้วก็ลูกพีช ส่วนอื่นๆนะครับ เช่น bread ขนมปังพาสต้า rice ข้าว salt เกลือ pepper พริก ketchup ซอสมะเขือเทศ มายองเนส แล้วก็ snail snail ก็คืออพวกซอสหอยต่างๆนะครับนะ ดังนั้นอะไรมาเพิ่มเติมได้บ้างนะครับ ประเภทเนื้อที่จะเพิ่มเติมก็คือเนื้อ and สัตว์ปีกนะครับ ก็คือ offal นะครับ offal เนี่ยเป็น เนื้อแบบเป็นพวกประเภทเครื่องในนะครับนะเป็นเครื่องในของเนื้อต่างๆนะครับ เครื่องในของหมูเครื่องในของวัวอะไรก็แล้วแต่เรียกว่า offal นะครับ แต่ถ้าเป็นเนื้อเนื้อหมูนะครับนะเมื่อกี้ยังไม่มีก็เพิ่มเติมเข้ามาได้ pork ประเภทอาหารทะเลนะครับ ก็จะเป็น clam นะครับ clam ในที่นี่ก็คือ หอยหอยกาบนะครับนะหอยกาบ lobster นะครับ lobster ก็คือหอย lobster ประเภทผักก็เป็นบรอกโคลีนะครับ ก็ทับศัพท์ไปเลยบรอกโคลี kale นะครับนะก็ผัก kale fish นะครับปลาก็เพิ่มเป็นปลา mackerel นะครับ ก็ทับศัพท์เลย หรือ eel eel คือปลาไหลนะครับ fruit นะครับผลไม้ก็เป็น watermelon นะครับ แตงโม orange นะครับส้มซึ่งยังไม่มีในรายการเมื่อกี้นะครับ ซึ่งเป็นศัพท์ที่เราคุ้นเคย ส่วน dairy นะครับ ประเภท นมนะครับ นั่นก็คือครีมหรือว่าครีมต่างๆ หรือคัสตาร์ดนะครับ นอกนั้น other นะครับ ประเภทอื่นๆก็อาจจะเป็นคุกกี้ก็ได้ I eat rice and I drink milk every day นะครับคำตอบว่าเขาคุณรับประทานอาหารอะไรทุกๆวันก็ประมาณนี้แล้วแต่นะครับว่านักเรียนรับประทานอาหารอะไร My favorite thing to eat is chicken นะครับ สิ่งที่ฉันชื่นชอบมากที่สุดในการรับประทานอาหารก็คือไก่ My least favorite อ่า my อ่าตรงนี้ไม่ใช่ my my favorite เฉยๆนะครับ ต้อง my อ่า Which is your favorite or least favorite อ่า your favorite ก็คือชื่นชอบมากนะครับนะ เพราะ favorite นี่แปลว่าชื่นชอบมาก ไม่ต้องใส่ most แล้ว สิ่งที่ฉันชื่นชอบมากก็คือ ไก่นะครับ แต่ส่วน least favorite นะครับ ก็คือชื่นชอบน้อยที่สุด นั่นก็คือ thing อ่า thing คือสิ่งที่ชื่นชอบนะครับ น้อยที่สุดก็คือ to eat it ในการที่จะรับประทานนะครับ ก็คือเนยนะครับนะ butter แล้วแต่นะครับนักเรียนชอบอะไรน้อยน้อยที่สุดก็ใส่ลงไป ทีนี้มาดูข้อ B เขาก็บอก what do you need to make คุณต้องการอะไรนะครับ ต้องการทำอะไร เช่นทำ chicken salad sandwich ทำสลัดทำแซนด์วิชสลัดไก่นะครับทำไข่เจียวนะครับออมเล็ต ทำ fruit salad นะครับ สลัดผลไม้ คุณต้องใช้อะไรบ้างหมายโทษทีนะครับนะในการทำสามสิ่งนี้ต้องใช้อะไรบ้าง What do you need คือคุณต้องต้องจำเป็นต้องใช้อะไรในการทำสิ่งเหล่านี้นะครับนะความหมาย ดังนั้นในการที่จะทำแซนด์วิชสลัดไก่ก็แน่นอนนะครับ จะต้องมีไก่นะครับนะ มีขนมปัง มีเนยนะครับ มีผักกาดหอม มีมะเขือเทศ มีมายองเนสเป็นต้น ในการทำไข่เจียวนะครับ ก็แน่นอนต้องมีไข่นะครับ หรือใส่เนยนะครับ ใส่ชีสได้ด้วยนะครับนะสำหรับของฝรั่ง แต่ของไทยไม่นิยม สลัดผลไม้นะครับ แน่นอนจะต้องหาผลไม้เช่นแอปเปิลนะครับ กล้วย แตงนะครับนะลูกพีชลูกแพรลูกสาลี่นะครับ สับปะรดหรือองุ่นก็แล้วแต่ มาข้อ สี่เขาก็บอกว่า which of the fruits and vegetable in example วัน เอ ผลไม้แล้วก็ผักอะไรในข้อเมื่อกี้นะครับที่ grow in your country ที่สามารถปลูกได้ในประเทศของคุณ are they the same in your language หรือในภาษาของคุณนั้นเรียกอะไร Use the words in the list to say how you usually eat them แล้วก็ให้ใช้คำศัพท์นะครับใน list ข้างล่างนี้นะครับ เพื่อที่จะอธิบายว่าคุณใช้ผลผักผลไม้เหล่านั้นทำอะไรบ้าง เช่น raw นะครับเป็นผักดิบ boil นะครับนำไปต้ม steam นำไปนึ่ง fry นำไปทอด grill นำไปย่างโดยใช้ตะแกรงนะครับ bake นำไปอบ roast นะครับนำไปอบหรือไปย่างโดยใส่ในเตาอบนะครับ ไม่มีตะแกรง pickle นะครับนำไปดอง หนังสือเขาเขียนมาให้ว่า olive grow in my country I usually eat them pickle มะกอกนะครับ ลูกมะกอกนั้นจะสามารถเติบโตได้ในประเทศของฉัน และก็ฉันจะใช้มันในการดองประมาณนี้นะครับ Grape องุ่นนะครับ grow in my country สามารถปลูกได้ในประเทศของฉัน I usually eat them raw ฉันจะกินมันดิบๆนะครับนะ raw เนี่ยสดๆหรือดิบๆ Pineapple grow in my country นะครับ สับปะรดนั้นสามารถปลูกได้ในประเทศของฉัน I usually eat them baked on pizza ฉันจะรับประทานมันนะครับ โดยการอบนะครับนะพร้อมกับทำเป็นหน้าพิซซ่านั่นเองนะครับ เอาสับปะรดมาทำเป็นหน้าพิซซ่าอบนะครับ Cabbage นะครับกะหล่ำปลีนั้น grow in my country สามารถปลูกในประเทศของฉันได้ I usually eat them stir fry โดยนำมาทำเป็น ผัดนะครับนะ stir fry เอามาผัด Cauliflower นะครับผักกาดดอก grow in my country สามารถปลูกในประเทศของฉันได้ I usually eat them steam ฉันจะนำดอกกะหล่ำเหล่านี้นะครับมานึ่งเป็นต้นนะครับ ต่อไปเขาบอกว่า kitchen utensil นะครับ ภาชนะที่ใช้ในครัวเรือน และก็ recipe นะครับ ส่วนประกอบของอาหารต่างๆ ข้อ A นะครับให้ match the verb to the nouns นะครับ ให้จับคู่คำกริยาต่อไปนี้กับคำนาม Can you think of any more food to match each verb? คุณสามารถที่จะนึกถึงคำกริยาอ่านึกถึงอาหารชนิดอื่นๆ เพิ่มเติมอีกหรือไม่ในการที่จะนำมาจับคู่กับคำกริยาเหล่านี้ นั่นก็คือ beat นะครับ เป็นคำกริยาแปลว่าตีนะครับนะก็จะคู่กับข้อ F ก็คือคู่กับไข่คือตีไข่ตีครีมนะครับ ข้อที่สอง peel นะครับแปลว่าปอกนะครับนะก็จะใช้คู่กับข้อไหนครับนักเรียนคู่กับข้อ E นะครับ ปอก potato นะครับมะเขือเทศ ข้อที่สาม stir นะครับแปลว่ากวนนะครับ ก็จะคู่กับอะไรครับ ข้อ G ครับ กวนอ่าซุปนะครับนะ ซุปต่างๆ ก็ทับศัพท์ไปเลย หรือถ้าภาษาไทยก็แกงจืด sieve นะครับก็ว่า sieve เนี่ยแปลว่าร่อนหรือแปลว่าอ่ากร่อน แปลว่าอ่าตะแกรงร่อนนะครับนะ แปลว่าร่อน ร่อนอะไรครับ ส่วนมากก็จะร่อนแป้งนะครับ ก็คือข้อ B นะครับอ่าเดี๋ยวนะครับ ข้อสี่ข้อสี่ข้อ A โทษทีครับ แป้ง flour เอาพยัญชนะ A นะครับ มาใส่หลังเลขสี่นะครับนะ ส่วน grate grate นะครับแปลว่าขูด ขูดนี้แน่นอนนะครับเขาจะใช้กับชีสนะครับนะชีสนี่ต้องขูด เอาพยัญชนะ B มาใส่หลังเลขห้า roll แปลว่าม้วนนะครับ ก็จะไปคู่กับข้อ C นะครับ ม้วนอะไรครับ ม้วนพาสต้านะครับนะ ซึ่งเป็นอาหารเมืองนอกนะครับ ลองไปหาวิธีดูนะครับ ว่าเขาม้วนพาสต้าอย่างไร ส่วน chop แปลว่าหั่นนะครับนะ ก็จะหั่นอะไรครับ เหลือข้อเดียวแล้วก็คือหั่นอ่าพาสลีย์นะครับพาสลีย์ในที่นี้ก็คือผักชีชนิดหนึ่งนะครับนะ เป็นผักชีชนิดหนึ่งคล้ายๆกับ celery นะครับ เป็นผักชีชนิดหนึ่ง แล้วก็ที่คุณครูเขียนสีแดงๆเหล่านี้นะครับ ก็คือภาชนะที่ใช้ตีภาชนะที่ใช้ปอก ภาชนะที่ใช้กวน ภาชนะที่ใช้ขูด ภาชนะที่ใช้ม้วน และก็ภาชนะที่ใช้หั่น เพราะว่ามันจะมีอยู่ตรงนี้นะครับเขาบอกว่า ภาชนะที่ใช้ในครัวนะครับนะ kitchen utensil แปลว่าภาชนะที่ใช้ในครัวเรือน Do we use to do เราจำเป็นที่จะต้องใช้ทำ each of the above ในแต่ละชนิดด้านบน ในแต่ละชนิดด้านบนเนี่ยนะครับ โดยใช้ภาชนะอย่างไร ให้ choose from the picture ให้เลือกจากรูปภาพ then make up sentence เสร็จแล้วให้แต่งประโยค as in example ตามตัวอย่าง ดังนั้นนะครับผม คุณครูก็เลยนำมาเขียนให้นะครับ whisk นะครับ แปลว่าเครื่องตีนะครับนะเครื่องตีไข่ peeler นะครับ แปลว่าที่ปอก เอาเป็นว่ามาดูตามตามภาพดีกว่า peeler นะครับนี่กันนะครับ คือที่ปอกผลไม้ ตัวนี้อ่านว่า sieve นะครับ ก็คือที่ร่อนนะครับ ที่ร่อนแป้งแป้งนะครับ หรือตะแกรงนะครับ knife นะครับมีด whisk นะครับ เครื่องตีไข่ wooden spoon นะครับนะช้อนที่ทำด้วยไม้ grater นะครับ เครื่องขูดนะครับนะฝรั่งเขาใช้ขูดเนยนะครับ แต่เมืองไทยไม่ค่อยนิยมเท่าไหร่ หรือคนที่ไม่เคยเข้าครัวเลย <laughs> ก็จะไม่รู้นะครับนึกว่าที่เสียบมีดนะครับ ที่วางมีดไม่ใช่นะครับนะใกล้ๆกัน ส่วนอันนี้นะครับเป็น rolling pin นะครับนะเป็นไม้สำหรับม้วนม้วนนะครับ ม้วนขนมม้วนพาสต้าม้วนอะไรก็แล้วแต่ แล้วภาษาอังกฤษในหนังสือก็เขียนมาให้ว่า we can beat eggs using a whisk นะครับ เราสามารถตีไข่ด้วยการใช้เครื่องตีไข่ ดังนั้นก็เลยต้องมาทำมาแต่งเป็นประโยคว่า we can peel potato with a peeler เราสามารถที่จะปอกมะเขือเทศนะครับ ด้วยเครื่องปอก คือเอาเฉพาะที่หนังสือเขากำหนดมาให้นะครับนะอย่าไปตอบอ่าอ่าคำนามข้างนอกนะครับนะ We can stir soup นะครับ with a wooden spoon spoon เราสามารถที่จะกวนแกงจืดนะครับ ด้วยช้อนที่ทำด้วยไม้ We can sieve flour with a sieve นะครับ sieve ตัวนี้เป็นทั้งคำกริยาและคำนามนะครับ ตัวนี้เป็นคำกริยานะครับแปลว่าร่อนเราสามารถร่อนแป้งด้วยที่ร่อนนะครับ ตรงนี้เป็นคำนามแปลว่าที่ร่อน We can grate cheese with a grater นะครับ เราสามารถขูดชีสด้วยที่ขูด We can roll pasta with a rolling pin เราสามารถที่จะม้วนพาสต้าด้วยเครื่องม้วนนะครับ ด้วยไม้ม้วนตัวนี้นะครับนะไม้สำหรับม้วนนะครับแหมไม้ม้วนภาษาไทย ไม้มาลายไม้ม้วน We can chop นะครับ หรือ we can chop parsley with a knife เราสามารถที่หั่นนะครับนะ พวกผักชีนะครับนะ ผักชีฝรั่งนะครับผักพาสเลย์หรือว่า celery นะครับ ด้วยมีดนะเอาตามนี้นะครับตามแบบฝึกหัดนี้นะครับนะจับคู่ตามนี้นะครับ อย่าไปต่อความศัพท์อื่น แล้วก็ตรงนี้นะครับนะ beat นะครับเครื่องตีก็คือ cake mixer นะครับทำเค้กผสมเค้กนั่นเอง peel เครื่องปอกนะครับนะเช่นปอกส้มปอกหัวเทียม กวนนะครับนะอาจจะกวนพวกสตูต่างๆ นี่อ่านว่าอ่านว่าสตูนะครับนะ sieve นะครับร่อนอาจจะร่อนแป้งนะครับ grate นะครับขูดอาจจะขูดแครอทก็ได้นะครับนะนอกจากว่าขูดชีสแล้ว roll ม้วนนะครับนะ ม้วนอ่า อ่า dough นี่ก็ได้นะครับนะ ม้วนอ่า ม้วนแป้งเหมือนกันนะครับนะ dough ตัวนี้ก็แปลว่าแป้งนะครับนะเหมือนกับอ่า flour นะครับ แป้ง ส่วนหั่นนะครับ นอกจากจะหั่นผักชีแล้วก็หั่นหัวหอมอะไรเหล่านี้เป็นต้นได้นะครับนะนอกเหนือจากที่เขากำหนดมาให้ เราก็บอกว่า can you think of คุณสามารถที่จะนึกถึง อาหารชนิดอื่นๆนะครับนะที่ใช้กับอุปกรณ์เหล่านี้นะครับ นี่ก็สามารถเขียนเพิ่มไปได้นะครับ นักเรียนนึกอะไรได้ก็ลองเขียนไปดูนะครับ ต่อไปมาดูข้อที่ข้อ B นะครับ ก็บอกว่า read the list of the ingredient นะครับ ให้ อ่าอ่านนะครับ read ตัวทีครับ ไม่ใช่ read ให้อ่านนะครับ ส่วนประกอบนะครับนะ ingredient ก็คือส่วนประกอบอาหารเหล่านี้ What do เอ็ม แอล นะครับ อะไรที่ใช้ตัวย่อว่ามิลลิลิตรนะครับ อะไรที่ใช้เป็นกิโลกรัมนะครับ และอะไรใช้เป็นตัวกรัมอ่าเป็นกรัมนะครับ G stand for นี่คือตัวย่อหรือว่าอ้างถึงนั่นเองนะครับนะ นั่นก็คือมะเขือเทศนะครับก็จะ ย่อเป็น เค จี กิโลกรัมนะครับ cod นะครับปลา cod นะครับก็จะเป็นกรัมนะครับ หรือกิโลกรัม G นี่เป็นกรัม เนยนะครับก็เป็นกรัมนะครับ นมนะครับก็เป็นมิลลิลิตรนะครับ prawn นะครับนะ อ่ากุ้งซึ่งตรงนี้เขาไม่ได้เขียนไว้ว่าเป็นกิโลกรัมนะครับนะ หรือเป็นขีดเป็นกรัมนะครับ leek นะครับ กระเทียมหอมกระเทียมหอมนะครับนะ leek อ่าเป็นห้าร้อยกรัมนะครับ เกลือแล้วก็พริกนะครับนะตรงนี้ก็ไม่ได้บอกว่าเป็นกรัมหรือเปล่า นะครับเป็น ingredient นะครับเป็นส่วนผสม for the cheese sauce นะครับอ่าอันนี้เป็นซอส แล้วก็เป็นชีสต่างๆนะครับ ก็คือ cheddar cheese นะครับ เป็นชื่อชีสชนิดหนึ่ง ก็ สองร้อย กรัม อันนี้คือ seafood pie with leek โทษทีนะครับนะคือส่วนผสมในการที่จะทำพายทะเลนะครับ ด้วยใส่หน้ากระเทียมหอมนะครับ leek แปลว่ากระเทียมหอม นะให้ใช้ส่วนผสมเหล่านี้แหมคุณครูลืมแปลให้เมื่อกี้นะครับนะทำพายทะเลนะครับซีฟู้ดด้วย กระ ปะหน้าด้วยกระเทียมหอมนะครับโดยใช้ส่วนผสมเหล่านี้ นะครับใช้เนยนะครับ ใช้ครีมนะครับ single cream ก็คือครีมนั่นแหละนะครับ แล้วก็ plain white flour ก็คือแป้งแป้งที่เป็นธรรมดาธรรมดานะครับ plain สีขาวๆนะครับนะไม่ได้แป้ง ข้าวสาลีข้าวบาเล่อะไรไม่ได้บอกพิเศษเอาแป้งธรรมดา ทีนี้ก็บอกว่าให้ read the recipe นะครับให้อ่านส่วนผสม นะครับ and fill in แล้วก็ให้เติมลงไป the appropriate verb คำกริยาที่เหมาะสมจากข้อ สอง เอ นะครับ then และแล้วให้ talk about ให้พูดเกี่ยวกับ about it using first นะครับโดยการแนะนำว่าขั้นต้น ต่อไปและแล้วนะครับหลังจากนั้นทำอย่างไรบ้างให้ใช้คำเหล่านี้เชื่อม เช่น first you peel the potato ขั้นตอนแรกให้คุณปอกมะเขือเทศก่อนอ่าปอกมันก่อนนะครับไม่ใช่มะเขือเทศมะเขือเทศนี่ tomato potato ก็คือปอกเผือกนะครับนะ first you peel the potato ให้คุณปอกเผือกมาก่อนนะครับแล้วก็ next next นะครับหลังจากนั้นให้ cut them into slice นะครับให้นำเผือกเหล่านั้นมาหั่นเป็นชิ้นๆ and then cook for five minutes แล้วก็นำไปขึ้นไฟนะครับปรุงห้านาที after that หลังจากนั้นให้ drain them แล้วก็ให้นำมาเทน้ำทิ้งนะครับนะครับว่า drain them next ต่อจากนั้นให้ poach the fish poach นะครับแปลว่าต้มนะครับนะ ให้ต้มปลา after that หลังจากนั้นแล้วก็ให้ separate it into flake ให้เอาปลามาหั่นนะครับ separate แปลว่าแยกก็คือหั่นให้เป็น flake ให้เป็นชิ้นๆนะครับ ประมาณนี้เป็นต้น ต่อไปข้อ สี่ ครับผมให้ read the recipe ให้อ่านสูตรนะครับ the recipe สูตร สูตรผสมอาหารสูตรต่างๆในการทำอาหาร and fill in แล้วก็ให้เติมคำลงไป the appropriate verb คำกริยาที่เหมาะสมจากตัวอย่างที่ สอง เอ และแล้ว talk about it using อ๋อโทษทีครับตรงนี้แปลไปแล้วแหมขออภัยตรงนี้ตัดทิ้งเลย โทษทีครับเมื่อกี้นะ แปลไปแล้วนี่นะครับขออภัยด้วย <laughs> จำ ตรงนี้นะครับให้นักเรียนเติมนะครับผม คำลงไปนะครับถึงวิธีที่ทำ method วิธีทำต้องขออภัยด้วยนะครับนะเมื่อกี้สัญญาณมันขาดหายไปเรามาดูวิธีการทำนะครับนะซีฟู้ด ด้วย ขั้นตอนดังต่อไปนี้นะครับนะซีฟู้ด ขอ ราดด้วยหน้านะครับ กระเทียมหอม นั่นก็คือให้คุณ peel the potato นะครับให้ ปอกเผือกนะครับ and cut into slice แล้วก็นำมาหั่นเป็นชิ้นๆ cook for five minutes นะครับ แล้วก็นำขึ้นไปปรุงบนไฟ ห้า นาที in salt boiling water แล้วก็ใส่เกลือลงไปนะครับ ต้มในน้ำเดือด หลังจากนั้นให้ drain thoroughly นะครับ แล้วก็นำมารินน้ำทิ้งนะครับ หลังจากนั้นให้ไป poach นะครับ ให้ไปลวก หรือต้มนะครับ the fish ปลา in เจ็ดสิบห้า milliliter นะครับ ปลาจำนวนสัก เจ็ดสิบห้า มิลลิอ่าเจ็ดสิบห้ามิลลิลิตร of milk นะครับ ก็คือลวกด้วยนมนะครับนะ เจ็ดสิบห้ามิลลิลิตร and then separated into flake แล้วก็นำปลาเหล่านั้นนะครับ มาหั่นเป็นชิ้นๆ หรือว่ามาแกะเป็นชิ้นๆนะครับ ต่อไป wash and chop นะครับ หลังเลขสองให้ใส่คำว่า chop C H O P ก็คือหั่น ให้ล้างแล้วก็หั่น the leek ก็คือกระเทียมนะครับ leek นะครับ เป็นกระเทียมหอมนะครับนะ Into small pieces นะครับ เป็นชิ้นเล็กๆนะครับ and then fry in the butter แล้วก็นำไปทอดกับเนยนะครับ ต่อจากนั้น to make the cheese sauce นะครับ ในการทำซอสนั้นนะครับ ให้ melt the butter ให้ละลายเนยนะครับ in a pan ในกระทะ แล้วหลังจากนั้นนะครับ หลังเลขสามให้ sieve ก็คือให้ร่อนนะครับ S I E V E ให้ร่อนแป้ง before adding into the pan ก่อนที่จะนำแป้งนั้นไปเติมลงไปในกระทะ to make a smooth pasta ให้นำพาสต้ามาด้วยนะครับ Gradually pour in the rest of the milk แล้วก็ให้เทนะครับนะส่วนที่เหลือของพาสต้านะครับลงไปในเนยในนมนะครับ while ในขณะที่ constantly ก็หลังเลขสี่ตรงนี้นะครับ ให้ใส่ stirring นะครับความว่า stirring the mixture นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ไปกวนส่วนผสม stirring แปลว่ากวนนะครับ ส่วนผสมต่างๆ mixture หลังเลขห้าให้เติมคำว่า grate นะครับ ก็คือให้ขูดชีสนะครับเนย and slowly add it into the pan แล้วก็ให้ค่อยๆเติมเนยลงไปในกระทะ and หลังเลขหกตรงนี้นะครับ ให้เติมคำว่า stir เฉยๆนะครับนะก็คือกวน กวนให้มันเข้าด้วยกันอย่างดีนะครับ add โดยการเติมครีมลงไป แล้วก็เติมเกลือลงไป แล้วก็เติมพริกลงไปทีละเล็กละน้อย หลังจากนั้นให้ mix the fish ก็คือนำปลาลงไปใส่นะครับนำกุ้งลงไปใส่ แล้วก็นำกระเทียมหอมนะครับ in pie in a pie dish And cover ก็คือนำมา โรยหน้านั่นเองนะครับ เอากระเทียมหอมมา cover มาโรยหน้า with half the sauce แล้วก็ใส่ซอสไปอีกครึ่งหนึ่งนะครับ ในการโรยหน้า Layer of the potato นะครับ หลังจากนั้นให้วางมะเขือเทศทับลงไปเป็นชั้นๆนะครับ on top บนยอดสุดนะครับ and then pour on the remaining sauce แล้วก็ ซอสที่เหลืออยู่นะครับ ก็เทราดลงไป Bake at one hundred ninety Celsius for about forty-five minutes แล้วก็นำไปอบนะครับ ด้วยอุณหภูมิ หนึ่งร้อยเก้าสิบ องศา เป็นเวลา สี่สิบห้า นาที Until it is bubbling and golden จนกระทั่งมันแตกเป็นฟองนะครับนะ bubbling แล้วก็ออกเป็นสีทองทองนะครับ แล้วจึงจะนำมาบริโภคได้นะครับ เป็นอันว่าจบการทำซีฟู้ดพายซีฟู้ดหน้ากระเทียมหอมนะครับ โอเคครับ วันนี้คุณครูบันทึกคลิปมาสัญญาณก็ตัดขาดไปมาถึงวิธีตรงนี้พอดีเลยในการทำ ซีฟู้ดนะครับ เป็นอันว่าจบหน้า เจ็ดสิบหก และก็จบการบันทึกคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผม โอเคครับ แล้วเจอกันใหม่ในหน้าต่อๆไปนะครับ สวัสดีครับ
ฟังดูแล้วเข้าชม ช่วยระดมแชร์ก็ขอขอบคุณ ด้วยความตั้งใจที่ครูมอบให้ท่านก็การุณ ช่วยอุดช่วยหนุนให้ช่องกับผมครูอภินันท์ต้องขอขอบคุณ